ต่อไปนี้คือสถานการณ์ของ สี่ จตุรเทพแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมาคัส แรชฟอร์ด เจดอน ซันโช อันโทนี และก็อเลฮาโด กานาโชครับ แต่ละคนอยู่ในสถานการณ์แบบไหนมีโอกาสย้ายออกจากแมนยูหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้จะไล่ไปทีละคนทีละคนเลยนะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ ใครมาดูคลิปนี้ชอบกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ก็ inbox มาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ด้านล่างนี้ เช่นกันนะครับขอเริ่มที่อะไรเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ อย่างอันโทนี อันโทนีเนี่ยมีโอกาสจะย้ายทีมสูงมากนะ เพราะตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ตั้งเงื่อนไขอะไรเยอะนะครับ คือปัญหาตอนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของค่าตัว แต่มองว่าเบติสเองจะพยายามเต็มที่เพื่อได้เขาไป และตัวเขาเองเนี่ยก็มีความสุขและอยากไปที่เบติส ฉะนั้นตัวเขาเองอาจจะยอมลดค่าเหนื่อยมาในระดับหนึ่งนะครับ แมนยูไนเต็ดก็ตั้งราคาที่ไม่แรงจนเกินไป เบติสก็น่าจะสู้นะครับ ดีลนี้น่าจะจบได้ อาจจะช้าหน่อยแต่จบได้ต่อด้วยอาเลฮาโด กานาโชครับ ก็ล่าสุดเพิ่งไปใส่เสื้อแรชฟอร์ดในสีเสื้อของแอสตันวิลล่ามานะ อันนี้ก็ช่างแม่งนะครับ ไม่ต้องพูดถึง คือของกานาโชเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันกับแอนโทนีหรือว่าแรชฟอร์ดกับซานโชนะ คืออย่างแอนโทนียังมีเรื่องของค่าเหนื่อยมาปนใช่ไหมครับ ต่อให้ค่าตัวก็มีส่วนด้วยก็เช่นกัน ส่วนไอ้สองตัวเฮี้ยเนี่ยคือเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยล้วนๆ กานาโชไม่ได้มีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อยนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้รับแบบ สองแสน สามแสน แต่ปัญหาของกานาโชคือทีมที่จะมาซื้อเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยแมนยูมึงตั้งแพงไปเปล่าวะมึงจะเอา หกสิบเจ็ดสิบ ล้านเลยเหรอ เพราะล่าสุดบอกว่าแมนยูแจ้งกับเชลซีว่าค่าตัว ซันไอการ์นาโชเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้าน ซึ่งแต่ละทีมผมก็เชื่อว่าเขาไม่น่าจะจ่ายนะครับ ค่าตัวของการ์นาโชเนี่ยถ้าลดมาสัก ห้าสิบ น่าจะขายออกได้ และผมเชื่อว่าสุดท้ายน่าจะขายได้นะสำหรับการ์นาโชนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับค่าเหนื่อยไม่ใช่ปัญหาเพราะไม่ได้รุนแรงมาก ปิดท้ายด้วยสองมหาเทพที่น่าจะปวดหัวที่สุดครับ เพราะอะไรไอ้เหี้ยคือค่าเหนื่อยมันแรงซะเหลือเกิน รายแรกครับมาคาแรชฟอร์ดก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเบากว่า คือแรชฟอร์ดล่าสุดเนี่ยบาร์เซโลนาได้ติดต่อมาทางแมนยูแล้วบอกว่าเฮ้ยแมนยูขอยืมตัวหน่อยสิ แล้วก็ช่วยกูจ่ายค่าเหนื่อยหน่อยได้ป่ะไหนๆมึงอยู่ไปมึงก็ไม่ใช้นี่อโมริมก็ไม่ใช้อยู่แล้ว จะขายก็ขายไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงปล่อยยืมให้กูได้ไหม เดี๋ยวกูช่วยจ่ายค่าเหนื่อย ซึ่งเอาจริงๆนะสุดท้ายอ่ะถ้าแรชฟอร์ดไม่เคลียร์ใจกับอโมริมนะครับแล้ว ขายไม่ได้จริงๆ ผมมองว่านี่จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะ เพราะว่าบาร์เซโลนาเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่มีปัญญาช่วยจ่าย ผมใช้คำนี้คือเขาจ่ายคนเดียวทั้งหมดไม่ไหวหรอก ไม่ใช่ไม่ไหวเขาไม่อยากจ่ายหรอกนะครับ แต่ผมมองว่าทีมที่จะมายืมแล้วช่วยแมนยูจ่ายค่าเหนื่อยของแรชฟอร์ด น่าจะเป็นบาร์เซโลนาที่จ่ายได้มากกว่าชาวบ้านเขาอ่ะปิดท้ายด้วย เจดอนซันโชครับ ล่าสุดโอ้ มีทีมน้ำมูมาแจมแล้วผมยังตั้งคำถามอยู่นะครับว่าน้ำมูมันอยากจะได้เจดอนซันโชจริงเหรอพฤติกรรมแบบนี้ทัศนคติแบบนี้เนี่ยนะน้ำมูจะอยากได้จริงเหรอหรือเป็นทางของสโมสรที่อยากได้ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผล คือตามข่าวบอกว่าเฟเนบาเช่สนใจนะ แต่แฟนผือใหญ่เพิ่งไปดีใจนะครับ เห็นคนดีด้ากันใหญ่ คือเขาเสนอค่าเหนื่อยแค่ หนึ่งแสนหกหมื่น ซึ่งจริงๆ หนึ่งแสนหกหมื่น นี่แม่งโคตรเยอะแล้วนะ เพราะเชลซีให้ไม่เกินแสนห้า แสนสี่แสนห้า แต่เฟเนบาเช่ให้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้ไม่เกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้น้ามูจะอยากได้จริงนะเฟเนบาเช่อยากได้จริง ยื่นข้อเสนอมาที่แมนยูจริง แต่ซานโชคงไม่ไป เพราะมันจะไม่อยากได้แค่แสนหกแสนเจ็ดมันจะเอาสองแสน up เพราะฉะนั้นดีลของซานโชเนี่ยผมบอกตรงครับ ในการซื้อในการซื้อขาดเนี่ยผมแทบมองว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ คงจะเป็นกรณีเดียวกับแรชฟอร์ดครับ คือต้องปล่อยยืมและช่วยจ่ายค่าเหนื่อย เพราะไม่มีทีมไหนโง่พอจะให้ค่าเหนื่อยกับซานโชสองแสนห้าหรอกเชื่อผมดิ สุดท้ายแล้วก็นั่นแหละคาราคาซังกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีลที่จะเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับ แม้ว่าแฟนผีหลายคนจะเรียกร้องแต่สำหรับผมนะ ถ้าใครหน้าไหนบอกว่าจะให้กูย้ายไปกูต้องการ สามแสนมึงอย่างโง่ให้นะ เพราะสุดท้ายเดี๋ยวไม่จะเป็นปัญหาแบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ปวดหัวเว้ย